โรงเลื่อยโรงงานเนี่ยมันจะมีฝุ่นเยอะ ถ้ามะเร็งมันก็น่าจะเป็นมะเร็งปอด
ก้อนที่ปอดไซส์ประมาณ 3x4 เซนก้อนเล็กๆที่ขั้วปอดอีก 2 จุด ไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้ ใช้เป็นตัวยามุ่งเป้าดื้อยา ตัวค่าบ่งชี้มะเร็งที่ขึ้นมาเกินค่ามาตรฐานอยู่ที่ 5.7 คุณแม่วรดาพงเพตรัตน์นะคะ อายุ 76 ปีค่ะ เป็นมะเร็งที่ปอด ไม่สูบบุหรี่ไม่ทานเหล้าเลยค่ะ จริงๆคุณแม่ทำงานนะคะ ก็ทำเป็นโรงไม้ค่ะ
ก็สาวๆมาเลยฮะ มีโรงเลื่อยเขาเลื่อยไม้เนี่ยเลื่อย แล้วเดี๋ยวก็จะไปดูแลเรื่องเนี้ย ทุกวัน ก็เข้าไปในโรงเลื่อยโรงเลื่อยโรงงานเนี่ยมันจะมีฝุ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ย ฝุ่นไม้อะนะ
คุณแม่เคยมีหายใจไม่สุด ตอนนั้นยังไม่ได้เอะใจมาก คือเหมือนคุยกันนะคะหายใจไม่ค่อยสุด รู้สึก ผิดปกติในร่างกายนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ไม่ได้แบบบอกเอ้ย อันเนี้ยจะหนักและหายใจไม่ได้ติดอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้น เพราะ สภาพร่างกายอะไรทุกอย่างก็ยังดูปกติ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าเป็นมะเร็งอะไรนะ
ประมาณช่วงปลายปี 64 คุณแม่ไปโรงพยาบาลเองแล้วก็ไปเหมือนตรวจสุขภาพเองอะค่ะ เอ็กซเรย์นะคะ แล้วก็เห็นฝ้าที่ปอดเมื่อต้นปีมกราคม 65 ตรวจเพิ่มเติมไปทำ MRI เพิ่มเติมนะคะ ก็เจอเป็นก้อนที่ปอดไซส์ประมาณ 3x4 เซน แล้วก็จะมีก้อนเล็กๆที่ขั้วปอดอีก 2 จุด ตัวค่าบ่งชี้มะเร็งที่ขึ้นมาเกินค่ามาตรฐานอยู่ที่ 5.7 ตรวจชิ้นเนื้อด้วยเนี่ยค่ะ ก็เจอเป็นเซลล์มะเร็งที่ปอด ซึ่งไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้ หาข้อมูลหาแนวทางวิธีการรักษาเลือกเป็นตัวยามุ่งเป้าไปค่ะก็ตัดแนวทางของการฉีดคีโมฉายแสงออกไปก่อนค่ะเพราะคุณแม่อายุเยอะแล้วทานยาช่วงเดือน2เดือนแรกนะคะแล้วก็จะมีการตรวจเลือดทุกๆ2เดือนค่ะก็เห็นค่าบ่งชี้ที่ค่อยๆลดลงแล้วก็มีการตามด้วยการเอ็กซเรย์แต่เป็นเอ็กซเรย์ฟิล์มเล็กนะคะก็ ดูภาพช่วง 2-4 เดือนแรกเนี่ยมีการลดลงหลังจากที่ทานยามาประมาณช่วง 6 เดือนเนี่ยค่ะค่าบ่งชี้ก็ยังลงมาเรื่อยๆจนอยู่ในเกณฑ์ปกติคุณแม่ก็ทานมาใกล้ๆจะ2ปี ค่าบ่งชี้ก็เริ่มกลับขึ้นมา จากประมาณ 1 ขึ้นมา 3 แล้วก็ขึ้นมา 5 กว่าผิวหนังที่ดู จะเป็นแผลได้ง่ายขึ้นแล้วก็เล็บฉีกง่ายแล้วก็พวกขอบตาที่ค้ำที่ดำค่ะ น่าจะเป็นเรื่องระบบเลือดที่ออกมาทางใต้ตาอย่างเงี้ยค่ะ ที่เห็นชัดๆนั่นนะคะในเรื่องของความจำระยะสั้นจะบางทีจะจำไม่ได้จากที่เคยหาข้อมูลอยู่แล้วก็พอทราบอยู่แล้วว่ายามุ่งเป้าจะใช้ได้ประมาณช่วงประมาณปีถึง2ปีก็จะเริ่มดื้อยา ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเริ่มปรับเปลี่ยน จริงๆก็มองหาแนวทางไว้อยู่ด้วยเหมือนกันว่าจะไปเส้นทางไหนต่อ ค่ะ แล้วก็ได้เจอทางของคุณหมอภัทร เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ทานยาเคอร่า แล้วก็อ่านข้อมูลต่างๆหลายตัว แล้วก็เห็นบทสัมภาษณ์ที่คนเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เลือกมาทางนี้ ประมาณเดือนเมษาพฤษภาปี 67 ค่ะ ทางคุณหมอก็ได้ดูประวัติเก่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ความมั่นใจอยู่ระดับหนึ่งเลยว่าในทางกายภาพยังค่อนข้างโอเคอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อธิบายถึง แนวทางที่หลังการรักษาจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ทานยา ก็จะเป็นตัวเคอร่า KS แล้วก็มินอซ่า KD แล้วก็ตัวไลโซไซด์ค่ะ แล้วก็ AM1 ทุกตัวเนี่ยทาน 2 เม็ด 5 เวลา ยกเว้นตัว KS ที่ทานเช้ากับเย็น
ก็จะมีเด็กแม่บ้านคอยดูแลนะฮะยาเขาก็จะ แกะแล้วก็ ใส่รวมกัน
เนื่องจากคุณแม่ทานหลายตัวนะคะ แล้วก็ทานวันหนึ่งหลายมื้อ ก็เลยจะแกะแคปซูลออก แล้วก็เป็นผงมารวมกันทุกตัว แล้วก็ผสมน้ำประมาณถ้วยนิดนึงอะค่ะ ให้ดื่มค่ะ ก็คุณแม่ก็จะทานง่าย ผ่านไป 1 เดือนก็ให้คุณแม่ตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง ค่า CA ที่เคยขึ้นอยู่ 5 จุดกว่าก็ลงมาประมาณ 2 จุดกว่าถึง 3 นับว่าค่อนข้างเร็วมากนะคะ จากที่ทานแค่ 1 เดือน ค่าไต ก็ดีขึ้นค่ะ เพราะการทำงานของไตของคุณแม่ก็จะ ต่ำกว่ามาตรฐานอยู่ ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็เลยให้ตัว KD ไปด้วย หลังจากที่ผ่านไปเดือนหนึ่งเนี่ย เห็นค่าไตขึ้นมาได้ก็ ค่อนข้างสบายใจแล้วว่าตัวนี้ทานได้ เล็บฉีกหรือว่าพวกแผลที่ผิวหนังเนี่ยก็น้อยลงค่ะ แล้วก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งไอ้พวกขอบตาที่ดำอะไรเงี้ยค่ะก็น้อยลง การขับถ่ายนี่ปกติคุณแม่จะท้องผูกหน่อยๆค่ะ ก็ขับถ่ายค่อนข้างดีถ่ายวันละ 1-2 ครั้ง แล้วก็การนอนหลับดีขึ้น ก็คือนอนได้ยาวขึ้น ค่าเลือดล่าสุด ค่าบ่งชี้ตัวมะเร็งปกติ ผลข้างเคียงที่เคยกังวลเรื่องตับไตก็ไม่มี ค่าการทำงานของไตดีขึ้นจากครั้งแรกที่ได้ทำการตรวจ ค่าทำงานตับปกติ การหายใจนี่ หายใจดีค่ะ คุณแม่ก็ให้ทดลองหายใจก็บอกหายใจได้ลึก เดินขึ้นลงบันได ก็ไม่เหนื่อยนะ รู้สึกสบายใจค่ะ
ก็ปกตินะไม่นั่นนี่ก็ยังแข็งแรงอะไร <laughs> ไม่มีอะไร
คุ้มค่ะ <laughs> คุ้มกับสุขภาพที่ได้มา แล้วก็ นอกจากตัวก้อนที่ปอดแล้วด้วย ก็จะมีในเรื่องของระบบขับถ่ายอะไรก็ดีขึ้น อยากให้ลองหาข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ side effect ต่างๆสำหรับผู้สูงอายุจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะ แล้วก็ลองหาทางเลือกของทาง ของดร.ภัทรนะคะ ค่ะ ที่มีพวกยาที่เป็นในส่วนของสมุนไพร เพราะว่า ในหน้า LINE แอดหรือว่าในเว็บไซต์ของคุณหมอมีงานวิจัย แล้วก็มีคลิปหลาย ๆ ตัวให้ดูว่าคุณสมบัติของยาเป็นยังไง แล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งในทางเลือกที่ดีในการรักษาโรคมะเร็งค่ะ
ในเคสคุณวัลดาเนี่ยก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าดื้อกับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดมา แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยเนี่ยปฏิเสธการรักษาด้วยเคมีบำบัด แล้วก็การฉายรังสี คุณวัลดาเนี่ยปัจจุบันเธออายุ 76 ปีนะครับ แล้วก็คือเป็นเจ้าของโรงเลื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อยู่ในโรงเลื่อยเนี่ยมันก็จะได้ รับการสัมผัสพวกฝุ่นละอองอะไรต่างๆ ที่เกิดจากพวกฝุ่นเลื่อยฝุ่นไม้อะไรต่างๆเนี่ยคล้ายๆกับ PM 2.5 นะครับเป็นสิ่งที่มันกระตุ้นให้เกิดการกลายพันธุ์ของยีนตัวหนึ่ง ซึ่งยีนตัวนี้มักจะกลายพันธุ์ในผู้หญิงเอเชีย ที่พบมากในผู้หญิงเอเชียด้วยก็คือยีนที่ชื่อว่า EGFR เป็น สาเหตุหลักทำให้เกิดเซลล์มะเร็งปอดชนิดหนึ่งที่เรียกว่ามะเร็งปอดชนิดเซลล์ไม่เล็กนะครับ non small cell lung cancer นะครับ อาการแรกที่พบเนี่ยก็คือบอกว่าหายใจไม่อิ่ม รู้สึกว่าหายใจไม่เต็มปอด แพทย์ก็ฟิล์มปอดดูเอ็กซเรย์ดูปรากฏว่าพบว่าปอดมีฝ้า พอ MRI เนี่ยไปพบจุดครับ จุดประมาณ 3.4 เซนที่ปอดด้านขวานะครับ แล้วก็มีจุดเล็กๆที่ขั้วปอดด้วย ซึ่งตรงนี้มันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับ ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง หมอก็ วางแผนที่จะรักษาด้วยการใช้เคมีบำบัดนะครับ ผู้ป่วยก็ปฏิเสธ เนื่องจากว่า ไม่อยากจะให้ร่างกายทรุดโทรมหมอก็วางแผนที่จะทำการฉายรังสีคนไข้ก็ปฏิเสธอีกนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะใช้ การรักษาที่มันค่อนข้างลุกลามแล้วก็มีผลข้างเคียงแพทย์อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ตัวยามุ่งเป้านะครับที่ชื่อ Tagrisso นะครับ หลังจากใช้นะครับก็สามารถที่จะควบคุมโรคได้ดี แต่ยาพวกนี้นะครับก็คือที่เป็นยามุ่งเป้าหรือยาภูมิคุ้มกันบำบัดก็ตามนะครับ จากงานวิจัยเนี่ยเราจะพบว่าตัวยา Tagrisso เนี่ย โดยปกตินะครับเขาจะมีค่าเฉลี่ยของการควบคุมโรคได้อยู่ที่ประมาณ 18-20 เดือนเท่านั้น นะครับ ซึ่งเคสของคุณวรดาเนี่ยก็เป็นตามงานวิจัยเลยนะครับ ว่าหลังจากที่ทานยาไปเนี่ยประมาณเกือบ 2 ปี ก็ปรากฏว่าเกิดการดื้อยา ปรากฏว่าค่า CEA ค่าบ่งชี้มะเร็งมันเพิ่มสูงขึ้นเกินกว่าเกณฑ์ นั่นหมายความว่าโรคไม่สามารถที่จะควบคุมได้และเกิดการดื้อยา หลังจากที่เกิดการดื้อยานะครับผู้ป่วยก็เลยเข้ามาที่ สหคลินิกของเราเพื่อที่จะรับการรักษาด้วยยาสมุนไพรเป็นทางเลือกเราก็ได้ จัดตำรับยาที่ใช้ในการยับยั้ง EGFR เราวิจัยสมุนไพรของเราทุกตัวในเรื่องของการยับยั้งเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆโดยเฉพาะมะเร็งปอดที่เป็นกันเยอะในคนไทยนะครับอย่างเช่น KS c e r a นะครับอย่างตัว c e r a เนี่ยวิจัยพบว่าเขาสามารถที่จะยับยั้งตัว EGFR ที่เป็น Triple Mutant ได้ Triple Mutant ก็คือตัวที่ดื้อยา Tagrisso ตัวนี้โดยตรงเลยหลังจากที่คนไข้มาใช้ยา สมุนไพรตำรับต่างๆในการรักษาเนี่ยปรากฏว่าสามารถที่จะควบคุมโรคภายใน 1 เดือนเนี่ยค่า CEA ค่าบ่งชี้มะเร็งลดก็แสดงถึงการตอบสนองและประสิทธิภาพของยาสมุนไพรในการที่จะควบคุมมะเร็งได้หลังจากคนไข้ใช้ยามาปีเศษแล้วนะครับระดับของค่า CEA ยังอยู่ในเกณฑ์นะครับอยู่ประมาณ3กว่าๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถควบคุมได้และเป็นเกณฑ์ปกติอาการคนไข้ก็ยังคงสุขภาพแข็งแรงสดใสนะครับเดินเหินช่วยเหลือตัวเองทำกิจกรรมทำงานอดิเรกได้เป็นปกตินะครับก็มีสุขภาพแข็งแรงดีก็ถือได้ว่าสมุนไพรเนี่ยมีประสิทธิภาพดีในการที่จะควบคุมโรคแล้วก็ฟื้นฟูเรื่องของ ระบบการทำงานของร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบของไมโครไบโอมหรือจุลินทรีย์ในลำไส้ที่เรามุ่งเน้นที่จะทำให้ ระบบของจุลินทรีย์ลำไส้ของผู้ป่วยเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมาเพื่อที่จะส่งผลต่อระบบการแสดงออกของยีนการควบคุมเซลล์มะเร็งไม่ให้เซลล์มะเร็งนั้นเติบโตสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นจุดแข็งของสมุนไพรเรามากที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของการยับยั้งการแพร่กระจายครับผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยงานวิจัยบอกเลยว่ากว่า90%ของผู้ป่วยมะเร็งที่เสียชีวิตจากการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งไม่ใช่จากก้อนเดิมที่มันใหญ่ขึ้นเท่านั้นนะครับก็คือมะเร็งในอวัยวะหนึ่งแล้วแพร่ไปอวัยวะอื่นอย่างเช่น คนเป็นมะเร็งปอดนะครับจะชอบแพร่ไปที่สมอง แล้วหลังจากแพร่ไปที่สมองก็จะไปเสียชีวิตจากมะเร็งที่แพร่กระจายซึ่ง ในเคสนี้หลังจากใช้สมุนไพรก็จะเห็นได้ว่าไม่มีการแพร่กระจายเพิ่มเติมนอกจากจะควบคุมเนื้องอกควบคุมค่าบ่งชี้มะเร็งควบคุมการเจริญเติบโตของมะเร็งแล้วก็ยังสามารถที่จะควบคุมการแพร่กระจายได้ด้วยซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นมากๆของการใช้สมุนไพรเพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำให้กับทางผู้ป่วยนะครับศึกษาเรื่องของการใช้สมุนไพรที่เป็นทางเลือกแล้วคำถามหนึ่งที่ผู้คนมักจะ ถามหรือว่าแม้กระทั่งแพทย์แผนปัจจุบันมักจะห้ามว่าอย่าไปใช้สมุนไพรเพราะว่าใช้แค่ยาเคมีใช้แค่ยามุ่งเป้ามันก็มีผลข้างเคียงต่อตับต่อไตมากอยู่แล้วถ้าใช้สมุนไพรร่วมด้วยมันอาจจะไปเพิ่มผลข้างเคียงตรงนี้ขอยืนยันนะครับว่าจากการวิจัยของเราไม่ว่าการวิจัยใน เซลล์ในสัตว์ทดลองนะครับเราวิจัยในหนูด้วยนะครับตำรับสมุนไพรที่เราใช้รักษาคนไข้เนี่ยเราวิจัยในสัตว์ทดลองแล้วก็บางตำรับก็วิจัยในมนุษย์อย่างเคอร่านะครับพบว่าเขาไม่ได้มีฤทธิ์ในการทำลายตับไตอย่างเคสคุณวัลดานะครับในผลเลือดเนี่ยหลังจากที่ใช้ยา Tagrisso มานะครับปรากฏว่าค่า eGFR เหลือแค่40 กว่านะครับเหลือประมาณ45แต่ว่าหลังจากที่ใช้สมุนไพรไปไม่นาน eGFR ก็สูงขึ้นนะครับมันเพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็ค่าการทำงานของตับก็เป็นปกติค่าเลือดทุกอย่างก็กลับฟื้นคืนขึ้นมาดีขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องยืนยัน อย่างดีเลยนะครับเป็น evidence case เลยว่าการใช้สมุนไพรเนี่ยมันไม่ได้มีผลทำลายหรือไปเพิ่มฤทธิ์ในการทำลายตับทำลายไตจากยาเคมีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันไปช่วยในการปกป้องตับและไตและอวัยวะต่างๆของร่างกายไม่ให้ถูกทำลายจากยาเคมีซะด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตับไตที่มันเคยถูกทำลาย มาแล้วก็เกิดความเสียหายมาเนี่ยเขาสามารถที่จะฟื้นฟูกลับขึ้นมาได้อย่างเช่นค่า eGFR ก็คือค่าการทำงานของไต ที่เคยต่ำนะครับก็ฟื้นฟู eGFR ขึ้นมาให้มันมีค่าสูงขึ้น 10-20% ได้นะครับนั่นหมายความว่าการทำงานของไตเนี่ยดีขึ้นวันนี้ที่คนไข้เข้ามาก็คือ ก็เข้ามาเพื่อที่จะติดตามประเมินอาการนะครับติดตามผลการรักษาและหลังจากนี้ก็จะได้ส่งคนไข้ ตรวจติดตามผลเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ฟิล์มเพื่อดูระดับขนาดของก้อนเนื้อในปอดเป็นระยะระยะต่อไปครับนอกจากนั้นก็คือเราก็จะปรับหมุนเวียนยานะครับโดยเทคนิคของคลินิกของเราก็คือว่าเราจะมีสมุนไพรเนี่ยที่ใช้ในการรักษามะเร็งเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่มันเฉพาะมะเร็งอย่างเดียวเนี่ยไม่ต่ำกว่า30ตำรับนะครับที่เราวิจัยมาว่ามีประสิทธิภาพในการยับยั้งเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆนะครับเราก็จะหมุนเวียนยา นะครับอย่างเช่นยาชนิดหนึ่งเคยใช้ได้ผลในช่วงประมาณ5เดือนแรกพอหลังจาก5เดือนหลังเราก็จะเปลี่ยนยาเพื่อที่จะป้องกันปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการดื้อยานะครับทำให้คนไข้ไม่ดื้อยาแล้วก็ยานี้สามารถที่จะควบคุมโรคได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่สุดท้ายเนี่ยทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยมันไม่ลุกลามแล้วก็ไม่โตขึ้นแล้วก็ไม่ขยายไม่แพร่กระจายในร่างกายของคนไข้ครับ